ใช้จะระมัดระวังเลยไอ้เหี้ย
ไม่ตาสุดท้ายแล้วอยากกระดวงแล้ว
สัตว์เอาวะ เอาวะ เอาไอ้เหี้ยของมึงอะ
เอาเหี้ยดีคอย
เออ กดไว้กดไว้กดไว้ ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์
โอ้ยกูบอดกูบอดกูบอด
เอามันไอ้สัตว์ มันอยู่ข้างหลังประตูแล้ว
น้ำหนึ่งเมื่อกี้ไฟมันลอยขึ้นมาปะ
หลังประตูหลังประตูหลังประตูเอาไปแล้ว สัตว์ ไอ้เหี้ยไฟไปนู่นแล้วสัตว์ ปล่อยมันรอดไปนะต้ามันยิงพี่นะเว้ยไอ้เหี้ย
ปล่อยไปเถอะเฮียตา
เอาเหรอโทษที
เฮียมาไม่มีประโยชน์ให้แก้แค้นหรอก
เอ้ยหลังไอ้ต้า
โอ้ยเฮียเอ้ย เฮียนี่ชอบโผล่มา timing ที่แบบ คิดไม่ถึงตลอดเลย
ตรงนั้นแหละที่บอลดูนี้
วันไซบีตัวนึง
เล็บไซเล็บไซกิน เล็บไซ
คิดมุมเลยเฮีย
นี่เขียวมันกลัวเหี้ยอะไรวะไอสัตว์
โอ้ยมันยังมันยังไม่เข้าเลย โกกรีน
โอ้ ฮีเด
He's dead bro.
ด
What the fuck you waiting for?
เด็ดเด็ด แพนแพนแพน
Why you fear bro
ไอ้เหี้ย
ตาระวัง ตามงออกไปข้างนอกเอาไซด์เลยก็ได้อยู่ตรงนี้ไม่ work ไอ้เหี้ยมันมันแพนเอาไซด์ให้
ข้างนอกเลยก็ได้ตาย
เฮ้ยไก่มันติดกำแพง
ระวังระวังมาข้างแทน
<laughs> ไก่บักก็แต่ตาที่แล้วเลยเหี้ย
ในกำแพงมีเมล็ดพันธุ์บ่อยอ่ะ เอาข้าวไปจับคู่ไก่เลย มันจะได้ให้ลูก
เหี้ย
เก็บตัวนี้ให้ได้ตามจะได้ H
ไอ้ตาคนหล่อ
มันจะ save จริงเหรอวะ นี่มันล้านลาวนะ
ใช่ ไม่เข้าหัวแบบหล่อๆ
เนี่ยเนี่ยได้เอสละ